เหี้ยที่นี่แม่งบราซิลวะไอสัตว์แม่ง ลุงแม่งนักเลงวะเฮ้ย มีคนถามมาถามครับเมื่อไหร่ลุงจะออก
คนละลุงไหมไอ้หน้า
ก็ถามกันกับผมก็
ไอ้สัตว์หาคุกหาตารางนี่หาไหมกูจังไอ้ นี่เลยปลาพยูน
มีปลาพยูนด้วย
มีปลาพยูน
ปลาที่คนชอบนะ
เดี๋ยวพาไปดูทำไมอ่ะ
แล้วมันมีปลาที่คนเกลียดด้วยปลาอะไรนะ
ปลาอะไรอ่ะ
เออปล่อยไปเถอะลมๆพัดไปแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้เราพบกันอีกแล้ววันนี้ผมป๋าวันอยู่ปทุมผมจะมาหาคนดังย่านเพชรบูรณ์จะเป็นใครไม่ได้แต่ผมเอ่ยสั้นๆว่าคนนี้เน็ตไอดอลตัวยงเขาชอบด่าว่าอะไรนะไอ้หน้า แล้วดูวันนี้ผมมาจากปทุมทั้งทีผมก็ต้องมีของฝากไปฝากลุงลุงเขาเป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้ป๋ามาทั้งทีก็ใจบุญป๋าก็ เจอม้าตัวหนึ่ง ม้า ผมจะเอาม้าไปฝากลุงโทนี่นะครับนะ นี่ ม้า ม้าขาหักด้วยไอสัตว์จะไปฝากลุงเลี้ยงไม่รู้จะซื้อของฝากอะไรไปฝากลุงที่ลุงแกมีหมดแล้วนี่ เอ้า นี่นี่โฟกัสเนี่ยกล้องไอสัตว์ใครเอาลุงโทนี่มานั่งงี้เนี่ย นี่ลุงโทนี่ รูปปั้นลุงโทนี่ เดี๋ยวผมจะเอารูปปั้นนี้ไปฝากเป็นที่ระลึกนี่สั่งมาจากญี่ปุ่นเลยนะเนี่ยนั่งรถไฟมาลอดอุโมงค์มาไอสัตว์ขึ้นไวกิ้ง มาโผล่รังสิตนี่เดี๋ยวผมจะไปฝากลุงโทนี่เดี๋ยวไปติดตามกัน ว่าจะเป็นยังไง กำลังจะถึงฟาร์มแกแล้วเดี๋ยวดู ไป ตอนนี้ผมก็จะถึงฟาร์มลุงโทนี่แล้วแต่ตอนนี้กำลังหาอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยมาถึง จี พี เอส หายไม่รู้ฟาร์มอยู่ไหนเหี้ยฟาร์มหรือป่าช้าไม่รู้เข้ามาลึกเหลือเกิน ไอ้ฟาร์มอะไรนะลุงโทนี่ไอ้หน้าหน้า หาไม่เจอสักทีเนี่ยเดี๋ยวต้องถามชาวบ้านแล้ว เนี่ยเดี๋ยวกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอกูเจอชาวบ้านลุงลุงผมมีอะไรถาม
อะไรอ่ะ
ลุง
มีอะไร
ลุงรู้จักฟาร์มอะไรไอ้ฟาร์มลุงโทนี่ป่ะที่มันชอบด่า
ไอสัตว์กูเนี่ยไอ้มึงเป็นใคร
ไปนี่ ลุงเหรอลุงโทนี่เหรอเนี่ย
กูเนี่ยโทนี่ตัวเป็นเนี่ย
ใช่ไม่ไม่จริงสักตัว
แล้วเป็นใครเนี่ยมาไงเนี่ย
ชื่อดูชื่อผมดิ
เดี๋ยวเรียกตำรวจมาจับมึงไปก๊อปใครอีก
ก็ผมป๋าวันอยู่ปทุมผม
แล้วมาอะไรมาทำไมเนี่ย
ผมก็อยากมาดูฟาร์มไงไปที่ว่ามีอะไรใหม่ๆมีตรงมีตรงมีเต็นท์มีเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอะไรผมก็จะมาต้องตรวจสอบ
มึงมาเนี่ยนะไอ้เหี้ยมึงไม่ได้นัดกูเลยแล้วมึงมา ตอนนี้ฟาร์มขายวัวท้องแม่ลูกขายมีขี้วัวขายนี่นี่นี่มะละกอนี่ออกลูกทุก
อะไรเนี่ย วัวไอ
คืนวันเพ็ญ
วันเพ็ญ
วันเพ็ญเดือนสิบสองนี่เพิ่งออก
อ๋อ
เมื่อสองสามวันนี้เอง
ทำไมลอยกระทงออกไม่ได้
ไม่ออกไม่ออกลูกหนึ่งไม่ใช่ถูกนะลูกหนึ่งประมาณเจ็ดแปดพันอ่ะ
อ๋อ ลูกลูก ทำไมแพงอ่ะ
เอามันออกเดือนปีหนึ่งออกครั้งเดียว
อ๋อที่อื่นขายถูกที่นี่แพง
ถูก
ถึงว่า วันนี้ผมมาจากปทุมนะครับผมมาถึงเพชรบูรณ์ผมก็มีของมามอบให้ลุงโทนี่ยกของมาให้ลุงดีกว่าลุงยืนตรงเนี้ยเดี๋ยวผมยกให้ลุงตรงนี้ดีกว่า
อ่ะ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  ท่านผู้ชมครับไม่รู้มันเอาอะไรมาให้มันจะมาเซอร์ไพรส์หรือมันจะมาแกล้งอะไรกูคือตอนนี้กูยังไม่รู้แต่ถ้าเกิดว่ามันแกล้งนะครับฐานแดงๆตรงนี้นะฮะเดี๋ยวกูจะจัดให้มัน นะฮะเดี๋ยวกูจะจัดให้มัน
ลุงชอบเลี้ยงสัตว์ใช่ไหม
อะไรของมึง
ก็ลุงชอบเลี้ยงสัตว์ไงนี่ไงอันนี้อัน
ไอ้เหี้ยแต่ไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้สัตว์กูไม่เอาไอ้เหี้ย
มา ผมจะขอเปลี่ยนชุดก่อนได้ไหม
เปลี่ยนชุดอะไรวะ
ผมอยากเปลี่ยนชุดคล้ายๆลุงอ่ะ
ใส่ชุดเหมือนกูอีก
อ่า
อ่ะโอเคอ่ะตามเอาที่มึงสบายใจเลย
มา จัดให้ เดี๋ยวจัดให้
มึงอยากทำอะไรมึงเอาที่สบายใจเลยเออเอามา
เออ
เป็นรายการเป็น YouTube ช่องแรกนะเว้ยขนาดช่องกูกูยังไม่ได้ถ่ายลงเลยนะเออ
เออ
นะ
ลุงโอ้โหที่มึงดูโต๊ะดิมึงดูโต๊ะดิมึงดูโต๊ะลุงดิไอสัตว์มึงดูโต๊ะดิมึงดูโต๊ะดิ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูลองก่อน ไอ้ ไปใจทำอะไรลองดูว่ามันเป็นทองแท้ทองอะไรอยากรู้จะไปขาย มาเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนชุดแวบเดียว มองอะไรอ่ะไอ้หน้า นี่ผมจะพาลุงมาดูงัวงัวผมงัว
ตัวเท่าไหร่ครับตัวนี้เท่าไหร่ครับ
งัวพันไอ้บามัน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 อะไรอ่ะ
บามันบามันบามันเอ๊ะเนี่ยมันมันมันดื้อมันดื้อ
นี่ รถคันหนึ่งอ่ะสองแสนห้านี่ตัวสองแสนห้า
นี่สองแสนห้าเลยเหรอครับ
เออสองผมซื้อมาสองแสนห้า
อันนี้เป็นรีดน้ำเชื้อครับเอาไว้รีดน้ำเชื้อครับไอ้ไทยไฟครับไอ้ไทยไฟ
โอ้นี่พ่อพันธุ์ ลุงเนี่ยเหมือนนักคอมนะ
ว่า เห็นไหม
ผมว่าลุงมันเปรียบเสมือนเหมือนนักคอมอะผมว่า
ทำไมอ่ะ
เวลานักคอมเขาด่า ไอ้ เนี่ยคนเขาชอบคนเขายิ้มเหมือนลุงอ่ะลุงลุงลุงลองด่าไอ้ไอ้ไอ้นาย ลุงด่าไอ้นายชอบไหม
ไอ้หน้า เป็นวัวท้องครับวัวท้องครับพวกนี้เป็นวัวท้องหมดเลย
อันนี้และอันไหนที่ลุงทำ
กูไม่ได้ทำอีกเอาผสมเทียมที่นี่ผสมเทียมไอ้ไทยไฟลูกไอ้ไทยไฟหมดเลยสำหรับใครอยากจะ
อ๋อ
มาดูวัวไปเลี้ยงนะครับมาที่นี่ได้เลยนะฮะมาที่นี่ได้เลยนะฮะ หมูป่าไอ้แต่มึงดูหมูป่ามึงดูลายมันนะ หมูป่าเนี่ยมันเห็นไหมแต่พอโตมามันก็จะเริ่มลายมันก็จะเริ่มหายพวกนี้นะบอกเลยนะครับสำหรับใครที่เลี้ยงนะฮะรอบหนึ่งการขายเฉพาะหมูป่าอย่างเดียวนะฮะเนี่ยเห็นเลี้ยงแค่เนี้ย
อ่ะ
เห็นเลี้ยงแค่เนี้ยการขายอยู่นะฮะรอบหนึ่งอยู่ประมาณสองสามแสนนะครับ
เนี่ยนะ
อืมเลี้ยงเล่นๆแบบนี้ครับมันก็ได้ตัวหนึ่งไปหมุนอีกตัวหนึ่งก็คือสมมติขายอันนี้เราก็ไปซื้ออันนั้นให้สัตว์เลี้ยงต่อไปซื้อลำซื้ออะไรอย่างเงี้ย
ยังลุงเวลาขายเนี่ยสอบถามหน่อยตัวหนึ่งเนี่ยขายตกขายมากี่โลตัวเนี่ยอย่าง
แล้วแต่คุณจะซื้อ
อย่างนี้ตัวหนึ่งเจ็ดโลถึงไหม
อ่าตัวนี้น่าจะมีสักประมาณประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละประมาณอันนี้ก็ประมาณพันห้า
เหรอ ตัวนึงเนี่ยนะ
อืม
พันห้าไอ้เหี้ยน้ำหนึ่งเลยนะเนี่ย
พันห้าว่าไงอ่ะ
พันห้าเป็นเหตุ
พันห้าว่าไง
พันห้าเป็นเหตุสังเกตได้
พันห้าเป็นเหตุ
ไปไป
ไปไปพอเหอะเฮียไปเล่นเฮียอะไรกัน เดี๋ยวเดี๋ยว กูจะให้มึงจับหมูจับเวลาสักหนึ่งนาทีอ่ะถ้ามึงจับได้หมูหันอยู่ตรงนั้นมึงเห็นใช่ไหม
อ่า
กูจะให้มึงกิน ถ้ามึงจับไม่ได้มึงห้ามแดกวันนี้ พอมันท้องเราก็ย้ายเข้าไปไว้โน่น
อันนี้คือตัวผู้ตัวเมียรวมกัน
ตัวผู้กับตัวเมียรวมกันพอเขาเริ่มท้องโตแล้ว เราก็ย้ายเข้าไปไว้โน่นให้เขาคลอดรอคลอดเออลองไปดมดู
แล้วเมื่อไหร่มึงถามมึงถามครับเมื่อไหร่ลุงจะออก
คนละลุงไหมไอ้หน้า
ถามกันผมก็
ไอ้สัตว์หาคุกหาตารางนี่หาไหมกูจังไอ้
ถ้าข้างในสบายกูคงไม่ออกมา
ตัวหนึ่ง ไปไปกล้องเข้าไปเลย
ยากเหมือนกันว่ะไอ้หน้า เรียบร้อยลุง
นี่เลยปลาพยูน
มีปลาพยูนด้วย
มีปลาพยูนเนี่ยเนี่ยบ่อเนี้ย
ปลาที่คนชอบนะ
เดี๋ยวพาไปดูทำไมอ่ะ
แต่มันมีปลาที่คนเกลียดด้วยปลาอะไรนะ
ปลาอะไรอ่ะ คือที่นี่เราจะอยู่แบบคล้ายๆพอเพียงแหละครับเพราะว่าปลาที่นี่เรามาปล่อยพอปล่อยเสร็จแล้วเราอยากจะจะคือไม่ได้ให้หัวอาหารนะครับมันจะอยู่ตามธรรมชาติพอเราปล่อยไป
เนี่ยเฮียดูดูดูปลาทีมเนี่ยสีส้มเลยนะ
นะฮะ อ่ามันก็จะคือเราจะปล่อยตามธรรมชาติพูดง่ายๆครับเวลาเราจะกินเราก็ตกเอาเบ็ดมาตกเอาบ้างเอาแหเหวี่ยงบ้างอะไรเงี้ยครับมีเยอะครับ
ใช่เพราะแต่ คนบ้าอะไรเฮียเลี้ยงงูไว้กับนกเดี๋ยวงูก็แดกเออลุงไม่กลัวงูไปแดกนกเหรอ
มันแดกไม่ได้มันอยู่ในบ่อไอ้มึงเปิดดูเด็ระวังนะเว้ยระวังมันฟู่ขึ้นมาไม่ได้นะ
ไม่ลุงไม่เปิดอ่ะบ้านลุงไหมเนี่ย
ไม่เปิดกูให้มึงเปิด เปิดดิ เปิด
พี่เลย โอ้ยไอ้ หนูโถแล้วบอกไอ้งูงูเห่าโถไอ้ไอ้ไอ้หน้า
อันนี้เป็น หนูหนู
ทำไมต้องเขียนด้วยลุงว่าเห่า
หนู กันหมาเปิดครับ
กูไม่น่าถามเลย เหี้ยนี่แม่งหน้าเหมือนลุงที่ผายเลยผมก็เลยเอาของฝากมาฝากลุงนะครับนี่อยากให้ลุงเก็บไว้ไอ้ผมขาวคิ้วก็เริ่มงอกไง
ให้ดูครับท่านผู้ชมมันเอามาฝากกู
ของฝาก ดูดิเห็นไหมถ้าลุงเอาเซ็ตผมหน่อยเห็นไหม
เหมือนไหม
เหมือนป่ะเนี่ยเดี๋ยวเติมตรงนี้หน่อยนะเป็นรูปหมีนะเหี้ย
โอ้ยไอ้หน้า แม่งไม่ลงทุนที่อะไรเลย
คู่กัน เอ้า อยาก ของดีๆหมดอีกแล้ว ทุบอย่างเดียวเลยถามจริงๆดูหมอปลามากป่ะเนี่ย
เออ
ฮะ
หมอปลาเยอะเกิน
เนี่ยดูหมอปลามากก็เป็นอย่างเงี้ยดูดิ ของฝาก
กิน
กลัว กลัว
มาดูเต็นท์ครับตัวนี้เต็นท์นะฮะนี่เรากางเต็นท์นะฮะอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับทีนี้เราจะเริ่มเปิดนะวันที่สิบห้าเดือนนี้แหละฮะวันที่สิบห้าเป็นต้นไปพามาพามาดูเต็นท์มาก็คือเต็นท์หนึ่งเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะนอนได้สี่คนใครสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวเขาค้อมาเที่ยวเพชรบูรณ์มาพักได้นะฮะเราก็จะมีปาร์ตี้มีอ่าหมูหันมีเป็ดย่างอะไรทำให้ได้หมดเลยนะฮะนี่นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็อันนี้จะเป็นสองห้องครับนี่อีกห้องหนึ่งครับ คือเต็นท์หนึ่งเนี่ยนอนได้สี่คนนะฮะหลังละแปดร้อยต่อคืน
ฮะ
หลังละแปดร้อยครับต่อคืน
ไอสัตว์ตกคนละสองร้อย
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
แน่ อย่าบอกว่านอนสี่คนไอสัตว์ข้างหน้าเนี่ย
ตรงนี้นอนนอนได้นอนได้หมดเลยครับหกเจ็ดคนแปดคนได้หมดเลย
ข้าง ใช่ คือว่ามึงจ่ายกูแปดร้อยอ่ะ
อ่ามึงนอนเลย
มึงจะนอนกี่นอนเรื่องของมึง
เรื่องของมึง
เออแต่กูมีมีหมอนผ้าห่มขาย
คือเราเรา เราไม่ได้เราไม่ได้เน้นธุรกิจไงเราเน้นว่าเออใครมาหาเออเราก็อยากมีเพื่อนเราอยากปาร์ตี้
อ๋อ
แดกด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออแบบว่าดูไว้นะใครแบบว่าเฮ้ยกูอยากจัดปาร์ตี้ว่ะแบบว่าแต่แบบอยากมีงานสังสรรค์เพื่อนสักยี่สิบคนน่ะ
อ่า มาได้ครับมาได้อยากกินหมูหันอยากกินเป็ดมีที่ฟาร์มเรามีทุกอย่าง
เฮ้ย มาที่นี่ได้มา เอา
อ่าเยี่ยม
เฮ้ย เฮียขึ้นได้จริงๆเฮียผมน้ำหนักร้อยโลแล้วเนี่ย เฮ้ย ขี่ควาย เฮ้ย
ตอนนี้เขาอายุมากแล้วครับเขาไม่สามารถที่จะ
เออผมว่าผมลงดีกว่าผมมันหนักผมอะผมว่า
อ่า มีลูกได้แล้ว มันไม่มันได้นายคิดได้ลงก็ได้ครับ
เฮ้ยครั้งแรกอะเป็นบุญอะได้ขี่ไอ้ขี่ควายลุง
อ่ะ
จริงๆเป็นเหมือนไม้มันไม่ใช่
อันนี้คือแตกละเขาแก่มากครับเขาแก่มากตัวนี้
พวกนี้มีมูลค่าหมดเลยเนี่ย
ติดตามลุงในช่องนาฮี Channel ไป
วันนี้นะครับผมก็มาบุกลุงโทนี่แล้วพูดจาไม่เพราะหรือยังไงก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วย
กราบขออภัยด้วยนะครับกราบขออภัยด้วยครับ
แล้วก็ ขออย่างเดียวอย่าโลกสวยถ้าโลกสวยไปไกลไอสัตว์บ้านกูไม่มีทุ่งลาเวนเดอร์อย่าลืมฝากกดติดตามให้ช่องผมด้วยป๋าวันอยู่ปทุมจะกดเฮียอะไรก็กดด้วย
ฝากติดตามด้วยครับฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะฮะ
ขอบคุณครับวันนี้นะครับผมล่วงเกินลุงโทนี่
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ยังไงก็ต้องกราบขออภัย
ไม่เป็นไรครับยินดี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 ครับ
ลุงด้วยครับโอเคนะครับ
แล้วพวกที่ดูคลิปอยู่เฮียก็กด subscribe ช่องมันด้วยเออกด subscribe ช่อง
ป๋าวันอยู่ปทุม
อ่ากด subscribe กดกระดิ่งไอ้หน้า มึงก็ติดตามนะกูว่าไม่นานถ้ามาหากูเดี๋ยวแป๊บเดียวช่องโต นะเออแล้วก็
ถ้าช่องถ้าช่องผมดังนะผมจะเอาธูปมาไหว้ลุงโทนี่
จัดเลยมึงได้มานะ
ใช่ลุงจะเอากี่ดอกดิ
เอาสักสองดอกก็พอ หามาให้กูสักสองดอก เออ
เดี๋ยวจัดให้ลุง